มนุษย์ทุกคนในโลกมีสัญชาตญาณกลัวภัยตั้งแต่วันแรกเกิดจากครรภ์มารดา ภัยที่มนุษย์กลัวที่สุดของที่สุดคือความตาย ทั้งๆที่ทราบดีว่าไม่เคยมีใครหนีพ้นความตายไปได้ หรืออีกนัยหนึ่งเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น ข่าวสารที่แพร่สะพัดในอินเทอร์เน็ตและในสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งกล่าวถึงเหตุปัจจัยสิบอย่างที่จะนำไปสู่วันสิ้นโลก สร้างความวิตกแก่ประชาชนในทุกภาคพื้นทวีปมากเพราะวันสิ้นโลกแปลว่าไม่มีโลกอีกต่อไป หายนะจะมาเยือนมวลหมู่มนุษยชาติ หายนะที่หมายถึงมนุษย์จะตายพร้อมกันเป็นหมู่แล้วสูญพันธุ์ไปเลย ไม่มีการแก้ตัวหรือเริ่มต้นใหม่สำหรับใครทั้งสิ้น คำพูดปลอบโยนและเหตุผลนานาประการไม่สามารถคลี่คลายความหวาดหวั่นให้แก่ผู้รับฟัง